คำว่าบ้านสำหรับคุณคืออะไร สำหรับเรา บ้านคือพวกเขา
แม่หนูไปโรงเรียนก่อนนะ
อ้าวขิงเอาข้าวไปกินเลยลูกรอแป๊บนึง โอเคโชคดี ไปก่อนนะคะ ไปอยู่นะสู้ๆครับ
รักแม่นะ
อืมรักอยู่เหมือนกัน
พวกเขาที่เป็นทั้งความสบายใจ ความอบอุ่น เป็นเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิตเรา และเป็นคนที่พร้อมจะอยู่เคียงข้างเราไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม แล้วสำหรับคุณ คำว่าบ้านคืออะไร